น้องสาวไม่แน่นไม่กระชับผ่าตัดหรือทำ Revergin ดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีเกรดความหย่อนคล้อยความไม่กระชับของช่องคลอดที่ค่อนข้างแตกต่างกันเนาะบางคนถึงขนาดที่ช่องคลอดอะค่ะย้อยออกมาผ่านทางช่องคลอดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในกรณีนั้นๆนะคะ หรือว่ามีความรุนแรงที่ค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วหมอก็จะแนะนำไปในการผ่าตัดหรือว่าการทำ repair ไปเลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยได้ยั่งยืนแล้วก็ถาวรกว่านั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีความรุนแรงนะคะ ถึงขั้นตัวมดลูกหรือว่าปากมดลูกนะคะ ย้อยลงมาผ่านทางช่องคลอดนะคะ จริงๆแล้วหมอก็อยากให้เข้ามานะคะปรึกษากันก่อนเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าในความรุนแรงที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ที่หมอคิดว่าสามารถเลือกหรือว่าสามารถทำในวิธีการอื่นๆได้นอกเหนือจากการผ่าตัดนะคะ หมอก็จะแนะนำเป็นตัว Revergin นะคะ ที่สามารถช่วยทำให้ตัวช่องคลอดของเรานะคะ มีความ firm ความแน่นความฟิตความกระชับ แล้วก็เพิ่มน้ำหล่อลื่น ซึ่งเป็นปัญหาหลักๆของการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอนะคะ ได้ฟรีที่ Anjali Clinic เลยนะคะ